แฮม pmn สุดอาลัย อุ้มลูกสู้ภรรยาครั้งสุดท้าย หลังถูกโควิดพรากชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สูญเสียที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก แฮมพานุมัฒนัน หรือที่หลายคนรู้จักกันในแฮม pmn นักร้องขวัญใจวัยรุ่น มีผู้ติดตามในช่อง ยูทูป ถึง สอง ล้านกว่าคน ออกมาโพสต์เรื่องราวของตนเองเมื่อต้องกลายเป็นพ่อม่ายลูกติด อย่างเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า แต่ด้วยสภาพของร่างกายภรรยา เราไม่ไหวจึงได้แพ้ไปในที่สุด เหลือไว้เพียงลูกน้อยสองคนให้ดูแลยามคิดถึงกัน โดยแฮมได้โพสต์ภาพตนกับลูกๆ ยืนอยู่หน้ารูปถ่ายในงานศพภรรยา พร้อมระบุข้อความว่า เราจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ปัดจะอยู่ในใจเรามาเสมอ เจ็บปวดมากแล้ว ปัดทำได้ดีที่สุดแล้ว หลับให้สบายนะแม่ พ่อสัญญาจะทำให้ลูกๆมีความสุขที่สุด ทางด้านชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ต่างเข้ามาแสดงความอาลัยกับการสูญเสียครั้งนี้ของหนุ่มแฮม พร้อมส่งกำลังใจให้สู้ต่อไปเพื่อลูกน้อยทั้งสองคน